สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตั้งใจจะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ติดตามมุกปริมสูงขึ้นเรื่อยๆแบบที่ไม่น่าเชื่อ อย่างเช่น YouTube นี่ก็ปาเข้าไป สองหมื่นหกพัน แล้วนะคะ แล้วก็ TikTok อีก สี่หมื่นห้าพัน รวมถึง Facebook ที่ทะลุ หมื่นสองพัน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนแบบชื่นชอบแล้วก็กดติดตามมากมายขนาดนี้นะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยก็ยังมีการคอมเมนต์ให้กำลังใจมาด้วย บางคนก็ชื่นชมบอกว่าสรุปข่าวได้เข้าใจง่ายมากๆเลย ชอบไปเที่ยวแบบที่เที่ยวที่เราไปคือที่ไหนยังไง โอ้ดีมากเลยค่ะ แสดงว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจดูผลงานของเรานะคะ ในปีนี้เนี่ยก็จะพยายามพัฒนาตัวเองผลิตคลิปที่ดีต่อไปเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมุกปริมกันได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะจ้างให้ทำงานนู่นนี่นั่น ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ก็ยังจะมีเงื่อนไขต่างๆยังไงเอาไว้พูดคุยกันนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยยังต้องทำงานหลักอยู่ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืม <laughs> ยังไงก็ขอให้ support กันแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยากจะขอบคุณทุกคนมานานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะออกมาทำคลิปแบบนี้ ครั้งนี้ก็ถือโอกาสในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ออกมาอัดคลิปขอบคุณ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อยู่เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ